ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ เตรียมชุดให้พร้อม หยิบ prop แน่นๆ แล้วเก็บกระเป๋าปักหมุดไปยังเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองรองที่เที่ยวได้ทั้งปีไม่ต้องรอหน้าหนาว รายล้อมด้วยธรรมชาติอากาศสดชื่น แถมยังถ่ายรูปสวยชนิดที่ต่างประเทศต้องชิดซ้าย ชิลไปไหนจึงขอ list 10ที่พักเขาค้อวิวสวยถ่ายรูปปัง คัดมาแล้วว่าบรรยากาศดีจริงๆ มาฝากให้เพื่อนๆได้ไปเช็คอินเติมเต็มความสุข จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่พักสไตล์ฮอบบิทสุดชิคอย่างคีรีปุระรีสอร์ทที่จะเติมเต็มช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนของทุกคนเป็นอย่างดี location ของรีสอร์ทรายล้อมไปด้วยหุบเขาน้อยใหญ่ อากาศดีเย็นสบายตลอดทั้งปี เดินทางสะดวก อยู่ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วเพียง 500 เมตร บรรยากาศภายในรีสอร์ทค่อนข้างร่มรื่น การตกแต่งที่พักจะเน้นวัสดุไม้เป็นหลัก นอกจากจะทำให้ที่พักดูอบอุ่น ยังให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติอีกด้วยค่ะ บริเวณรีสอร์ทเต็มไปด้วยรูปปั้นน่ารักน่ารัก สวนดอกไม้สีสันสดใสนานาพันธุ์ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมด 12 ห้อง 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือ Standard Room และ Deluxe Room ถูกออกแบบสไตล์ฮอบบิทสุดน่ารัก ที่สำคัญทุกหลังยังมาพร้อมระเบียงบ้านไว้นั่งเล่น มีที่นอนตาข่ายไว้นอนชมหมอกยามเช้า ชมดาวตอนกลางคืน ทุกหลังมีห้องอบไอน้ำในตัว นอกจากนี้ยังมีลานกางเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมห้องน้ำสะอาดไว้บริการอีกด้วยค่ะ ถ้าได้ตื่นมาชมวิวสวยๆที่ The Blue Sky Resort เขาค้อ คงจะดีไม่ใช่น้อย ซึ่งที่นี่มาพร้อมแนวคิดการพักอาศัยในรูปแบบประเทศอังกฤษแถบชนบท ตัวรีสอร์ทถูกตกแต่งให้มีความรู้สึกสื่อถึงความเป็นอังกฤษ ในอ้อมกอดขุนเขาและวิวหมอก บรรยากาศถูกปรับแต่งให้แขกที่มาพัก รู้สึกราวกับว่าอยู่ที่ยุโรปจริงๆเลยล่ะค่ะ โดยตอนนี้ทางรีสอร์ทมาพร้อมโซนใหม่อย่างชาโตเดอะบลูสกายออกแบบตกแต่งอาคารเป็นปราสาท3ชั้น ตั้งตระหง่านอยู่อย่างสงบท่ามกลางทิวเขา มาพร้อมห้องพักสุด p r i v a t มีให้เลือก 5 รูปแบบด้วยกัน ภายในอาคารไม่มีลิฟต์นะคะ ต้องเดินขึ้นบันได แต่รับรองว่าหายเหนื่อย เพราะมีมุมนั่งเล่นไว้รองรับมากมาย อีกทั้งบริเวณชานพักบันไดตกแต่งไว้สวยงาม เป็นมุมถ่ายรูปได้เลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ภายในรีสอร์ทยังมีสระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส ซึ่งผู้เข้าพักอย่างเราๆ สามารถเลือกใช้งานได้แบบชิลๆเลยล่ะค่ะ มาต่อที่เขาค้อ Boutique Camps ที่พักสไตล์แคมปิ้งในเขาค้อที่มาพร้อมคอนเซปต์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีคาเฟ่ในตัว บรรยากาศภายในของรีสอร์ทชวนให้ผ่อนคลาย และกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ด้วยการตกแต่งที่เลือกใช้วัสดุไม้ไผ่เกือบทั้งหมด ซึ่งสอดรับไปกับบรรยากาศริมน้ำได้เป็นอย่างดี แคมป์ของที่นี่มีให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ คือ Single Room พักได้ 2 คน และ Family Room พักได้ 4 คน จุดเด่นที่นับได้ว่าเป็นกิมมิคของที่พักแห่งนี้ ก็คือเต็นท์ทุกหลังมาพร้อมซุ้มโค้งไม้ไผ่ มีระเบียงที่มีไว้ให้ได้นั่งรับลมชิลๆทุกหลัง นอกจากนี้ยังมีจักรยานไว้สำหรับให้ผู้เข้าพักได้ยืมปั่นชมวิวด้วยค่ะ ซึ่งสามารถมาใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ได้อย่างเต็มอิ่มตลอดวันกันเลย Behind Khaokho ที่พักสไตล์แคมปิ้งรูปแบบเต็นท์โดมเล็กๆ ที่ทุ่งสมอ จุดเด่นคือมองเห็นวิวทุ่งกังหันลมอยู่เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมาพร้อมคาเฟ่ในตัว พร้อมการบริการที่ดีงามจนเหมือนพักในโรงแรม 5 ดาวเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่มีบริการห้องพักรูปแบบเต็นท์โดมเพียง 9 เต็นท์ มีให้เลือกสำหรับเข้าพัก 2 คนและ 4 คน บอกเลยว่าวิวดีทุกหลัง อีกทั้งยังมีความ p r i v a t มาพร้อมห้องน้ำในตัว และมีระเบียงเล็กๆสำหรับนั่งชมวิวด้วยค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่คือมื้อเย็นทางที่พัก มีบริการหมูกระทะด้วยนะคะ ซึ่งทางที่พักก็คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่วันต่อวัน พร้อมเสิร์ฟบริการถึงหน้าเต็นท์กันเลยทีเดียวค่ะ มาถึง At Tree รีสอร์ทเขาค้อ รีสอร์ทสวยตั้งอยู่บนยอดเขา ชมวิวได้แบบ 360 องศา ทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี การออกแบบและตกแต่งของรีสอร์ทจะเป็นสไตล์โมเดิร์น อีกทั้งนำหมวกทรงกะโล่ของชาวม้ง ชนพื้นเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ มาประยุกต์เข้ากับการออกแบบทรงหลังคาบ้านพัก ให้ดูโดดเด่นและแปลกตาไม่ซ้ำใคร ตัวที่พักเน้นความเป็นส่วนตัว พ่วงความสะดวกสบายในสไตล์ private villa ทุกๆห้องจะมีระเบียงที่สามารถใช้เป็นมุมชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น และชมทะเลหมอกยามเช้าได้อย่างใกล้ชิด มีให้เลือกด้วยกัน 3 รูปแบบ คือ The Mist บ้านพักหลังเดี่ยว เปิดมุมมองทะเลหมอกริมระเบียงได้แบบ 180 องศา The Tusk บ้านพักแบบวิลล่าเป็นหลังด้านล่าง ใกล้ชิดกับธรรมชาติขั้นสุด และ The Sea ห้องพักแบบสตูดิโอบนอาคาร รับรองว่าทุกแบบช่วยเติมเต็มพลังงานความสุขได้เต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ สเตตัสรีสอร์ทที่พักรูปแบบเต็นท์โดมที่เราสามารถสัมผัสหมอกและวิวเขาค้อได้แบบเต็มสายตา ตัวที่พักตั้งอยู่บนจุดชมวิวทะเลหมอก ใกล้ไปรษณีย์เขาค้อเหนืออ่างเก็บน้ำรัตนัย ห้องพักของที่นี่จะเป็นรูปแบบโดม หันหน้าสู่วิวภูเขา ทำให้ผู้เข้าพักสามารถสัมผัสถึงบรรยากาศที่สดชื่น เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบันไดสวรรค์ ที่นั่งรังนก ชิงช้า และอีกมากมายที่ชวนรัวชัตเตอร์ ในส่วนของห้องพักที่นี่มีเต็นท์โดมตั้งลดหลั่นกันไปให้เลือก 2 ขนาด คือเต็นท์โดมเล็กและเต็นท์โดมใหญ่ ซึ่งแตกต่างกันที่ขนาด และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างกันไป แต่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความประทับใจจริงๆค่ะ ต่อที่ 180 All Day All Season ที่พักเขาค้อวิวปัง ชมทะเลหมอกได้จากเตียง ใครที่ชอบวิวสวยๆ ต้องตกหลุมรักที่นี่อย่างแน่นอน เพราะ location แบบครึ่งวงกลม ทำให้มองเห็นวิวของอำเภอเขาค้อมุมกว้างมากถึง 180 องศา ให้เราเห็นทะเลหมอกและขุนเขาเบื้องหน้าได้แบบเต็มตา ห้องพักของที่นี่มีทั้งหมด 15 ห้อง จุดเด่นคือเป็นบ้านพักสไตล์ modern loft แยกเดี่ยวเป็นหลัง หันหน้าเข้าหาวิวสวย ดีไซน์มีเอกลักษณ์เหมาะแก่การมาพักผ่อน นอกจากนี้ตัวที่พักยังจัดเต็มไปด้วยมุมถ่ายรูป และจุดเช็คอินมากมายทั่วรีสอร์ทเลยล่ะค่ะ แถมยังมีห้องอาหารและคาเฟ่ที่เปิดบริการทั้งลูกค้าที่มาพักที่นี่ รวมทั้งแขกจากภายนอกให้เข้ามาจิบกาแฟ ทานอาหารได้ตลอดทั้งวัน เขาค้อเบเบ ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักเขาค้อวิวแจ่ม สัมผัสหมอกได้จากหน้าระเบียงห้องนอน ตั้งอยู่ใน location ที่ดี โดยด้านหน้ารีสอร์ทเป็นวิวอ่างเก็บน้ำรัตนัย และจุดชมทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเขาค้อ ซึ่งเจ้าของรีสอร์ทเคยมาเที่ยวและตกหลุมรักกับวิวตรงจุดนี้ จึงเปิดเป็นที่พักเล็กๆ บรรยากาศดีเพื่อให้ทุกคนได้มาสัมผัสความประทับใจกลับไปเช่นเดียวกันค่ะ ห้องพักของที่นี่จะแบ่งออกเป็น2โซนใหญ่ๆด้วยกัน คือห้องพักบนอาคารปูน2ชั้น และห้องพักแบบกระโจมสไตล์แคมปิ้ง ซึ่งห้องพักบนอาคารปูน2ชั้นของที่นี่จะมีทั้งหมด 10 ห้อง 4 รูปแบบ ความเก๋ของห้องโซนนี้คือทุกห้องจะมีระเบียงส่วนตัวให้เราได้ชมวิว ดูทะเลหมอกในยามเช้าแบบเต็มตา มาถึงปาป้าการ์เด้นเขาค้อ ที่พักรูปแบบเต็นท์กลางหุบเขา ที่เราสามารถสัมผัสหมอกและวิวเขาค้อได้แบบ 360 องศากันเลยค่ะ ห้องพักของที่นี่จะเป็นบ้านพักหลังเล็ก2หลัง และแบบเต็นท์2ขนาด จุดเด่นคือใช้เต็นท์หรูแบรนด์ดังคุณภาพดีนอร์ดิกส์ที่กว้างขวางโอโถง เหมือนเข้าไปนอนในบ้านทั้งหลัง ซึ่งผู้เข้าพักทุกๆคนสามารถชมพระอาทิตย์ทั้งขึ้นและตกได้จากเต็นท์ตัวเองเลยล่ะค่ะ แถมยังมีโอกาสสูงมากที่จะได้สัมผัสกับของขวัญจากธรรมชาติ อย่างทะเลหมอกในยามที่ตื่นนอน พร้อมกันนั้นยังมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เพราะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เอื้อต่อการผ่อนคลายทั้งกายและใจ เสมือนเปิดประสบการณ์การตั้งแคมป์รูปแบบใหม่ที่น่าจดจำ ปิดท้ายกันที่ A Moment of Love Resort ที่พักวิวสวยสุดโรแมนติกใจกลางเขาค้อ ห่างจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพียง 300 เมตร ตกแต่งสไตล์ Glamping Tents ที่เป็นเต็นท์สุดหรูนำเข้าจากประเทศเบลเยียม ดังนั้นเรื่องคุณภาพของวัสดุและความแข็งแรงทนทาน จึงไม่ต้องกังวลเลยล่ะค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 24 หลัง ตั้งลดหลั่นเรียงรายอยู่บนเนินเขา บนจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเขาค้อ ท่ามกลางต้นไม้และดอกไม้นานาพันธุ์ที่ทางรีสอร์ทปลูกประดับไว้ทั่วบริเวณ ซึ่งเต็นท์แต่ละหลังสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้แบบพาโนรามาไม่บดบังวิวกันเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา